สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คุณกำลังดึงดูดความสุขใดเข้ามาในชีวิต เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่ง รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ไพ่พรหมญาณบอกด้วยค่ะ คุณกำลังดึงดูดความสุขใดเข้ามาในชีวิต มาดูสถานการณ์ตัวคุณค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ พระนางเบญจกัลยาณี ความสุขสุขสบายอุดมสมบูรณ์สะดวกสบายนะคะ คุณงามทั้งกายและใจ พระนางเบญจกัลยาณี ความสุขคุณด้วยที่ตัวคุณนะคะ เชื่อมั่นในหลักศีลธรรมอันดีตามหลักพระพุทธศาสนา คุณก็มีตัวคุณเองก็ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุข มีความเป็นมิตร พูดจามีหลักการน่าเชื่อถือเป็นที่เคารพ แล้วคุณก็เป็นคนที่จิตใจดีใจบุญใจกุศล ชอบช่วยเหลืออยู่อย่างสมถะเรียบง่าย พร้อมให้อภัย จิตใจดีนะคะ ช่วยเหลือด้วยความเต็มใจผู้ให้ผู้มีเมตตา ต่อคนรอบข้าง มากกว่าผลประโยชน์นะคะ คุณช่วยเหลือใจบุญ จิตใจดี โดยไม่หวังผลตอบแทน ไม่หวังผลประโยชน์ ความสุขสุขสบายอุดมสมบูรณ์นะคะ ด้วยตัวคุณ แล้วคุณก็ใจดี มีความสุข มีบุญกุศลช่วยด้วยค่ะ คุณดึงดูดความสุขบุญกุศลช่วยเหลือคุณ พระศิวะ เผชิญกับ สิ่งแต่คุณมีพลังอำนาจอยู่ในตัวเองมากมายแต่บางครั้งคุณก็ไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ดังใจปรารถนามีสิ่งเข้ามา ปัญหาอุปสรรคต่างๆเข้ามาให้แก้ไขได้ตลอดเวลาแต่ด้วยความจิตใจที่เข้มแข็งอดทนแข็งแกร่งของคุณนะคะด้วยจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลพร้อมให้อภัย แล้วคุณก็จะดึงดูดสิ่งดีๆความสุขสุขสบายอุดมสมบูรณ์สะดวกสบาย บุญกุศลช่วย เหลือผ่านพ้นอุปสรรค พระทักษะ เหมือนการต่อสู้ดิ้นรนออกจากอุปสรรคปัญหาเหมือนมีภาระแบกรับทั้งของตัวเองและคนอื่น แล้วคุณคิดต้องการออกจากปัญหา การช่วยเหลือผู้อื่นคนรอบข้าง ต้องการปรารถนาอ้อนวอนขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยเหลือคุณได้นะคะด้วยบุญกุศลของคุณ ใบแรกมาเนี่ยค่ะ กามเทพ ความสุข ชีวิตใหม่ ความสดใสสวยงาม ความปรารถนาต้องการเรื่องความรักความ สิ่งดีๆเข้ามานะคะ พระราหู ดูเหมือนคุณจะวิตกกังวล วุ่นวายใจ แสงสว่างเหมือนถูกความมืด อยู่ดีๆชีวิตคุณก็เหมือนไม่ได้ดังที่ต้องการดังที่ปรารถนาให้ได้ตลอดเวลาอย่างที่ใจปรารถนาแล้วคุณอ้อนวอน ขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือ ดังที่ปรารถนาที่คุณปรารถนาไว้ แต่คุณก็จะได้นะคะความสุขความสำเร็จแต่ตอนนี้คุณต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาด้วยการพินิจพิจารณาเรื่องราวต่างๆเข้ามาไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินความรักการใช้ชีวิตคุณนะคะ ราหูความทุกข์วิตกกังวลการดับมืด ใช้ชีวิตเหมือนทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นมา ด้วยตัวคุณนะคะให้มีสติตลอดเวลาระงับเหตุเพศภัยที่จะเกิดขึ้นด้วยความไม่ประมาท สวดมนต์ไหว้พระทำบุญ แต่ตัวคุณก็มีบุญกุศลนะคะ คุณกำลังดึงดูดความสุขใดเข้ามา กำลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแล้วค่ะที่คุณพบกับอุปสรรคปัญหาที่ผ่านมา ว่าจะเรื่อง การงานการเงินความรักการใช้ชีวิตคุณจะพบความสุขสุขสบายอุดมสมบูรณ์ สะดวกสบาย คุณกำลังจะดึงดูด คุณกำลังดึงดูดความสุขใดเข้ามาในชีวิต นี่ค่ะ พระแม่โพธิ์ศพ ความสำเร็จ ความสุขสบาย โชคลาภ ชื่อเสียง เงินทอง ผู้คนเมตตารักใคร่ที่คุณปรารถนานะคะ ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ สะดวกสบาย ความสุขสบายนะคะ เข้ามาทรัพย์สินเงินทอง โชคลาภ ดูความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้านนะคะ ไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ ทรัพย์สินเงินทอง ได้ดังที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะเรื่องอะไร ทศกัณฐ์ออกรบ ถึงเหมือนคุณจะมีอุปสรรคปัญหาที่ผ่านมานะคะ ที่กำลังเผชิญ ที่คุณคิดกำลังเผชิญอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาด้วยตัวคุณ แข็งแกร่งกล้าแกร่งเด็ดเดี่ยว ไม่ควรดื้อรั้นดันทุรังนะคะ ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งของคุณ ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ พบกับความสุข สุขสบาย อุดมสมบูรณ์ สะดวกสบาย อุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้าน ขออภัยค่ะ หลายใบ เมขลากับรามสูร เหมือนคุณกำลังเผชิญนะคะ เผชิญอุปสรรคปัญหาการต่อสู้ แข่งขันแย่งชิง ขัดแย้ง มีแต่อุปสรรครอบด้านเนี่ยค่ะ แล้วคุณอ้อนวอนขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือ แล้วคุณด้วยความอดทนของคุณนะคะ แข็งแกร่งกล้าแกร่ง ความไม่ประมาท คุณก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรค ด้วยตัวคุณด้วยความสุขุมรอบคอบเยือกเย็น ด้วยสติปัญญา แข็งแกร่งอดทนเนี่ยค่ะ ทุกๆใบเนี่ยค่ะ มันมีอุปสรรค แล้วตัวคุณเองก็ก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ แล้วก็จะพบเนี่ยค่ะ ความสุขอุดมสมบูรณ์ก็จะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วคุณจะพบความสุขเนี่ยค่ะ ในทุกๆด้าน ไม่ว่าคุณจะปรารถนาการงานการเงินความรัก ความรักก็พบคนที่ดี พร้อมที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณ โชคลาภ ชื่อเสียงนะคะ ที่จะเกิดขึ้น และด้วยตัวคุณด้วยนะคะ คุณเป็นคนใจดีใจบุญ ช่วยเหลือผู้ให้ ผู้เสียสละ ผู้ด้วยจิตใจที่ดีนะคะ ความงามทั้งกายและใจ พระนางเบญจกัลยาณี งามทั้งห้า ขุนแผนกับนางพิมพาลัย ดูเหมือนคุณจะอ่อนไหว วิตกกังวล แต่ไพ่ก็บอกค่ะ ด้วยตัวคุณ คุณก็มีความรู้ความสามารถสติปัญญาสามารถมองปัญหาในมุมมองที่กว้างขวาง มีแผนการล่วงหน้าที่ดี สามารถปรับตัวเข้าสถานการณ์ต่างๆได้อย่างรวดเร็ว มีความกระตือรือร้นอดทนทำสิ่งต่างๆ จนกว่าจะประสบผลสำเร็จรู้จักการประนีประนอม พูดจูงใจบุคคลอื่นได้เก่ง การเอาใจใส่ ด้วยตัวคุณเอาใจใส่กับทุกๆอย่างทุกๆเรื่องนะคะ เทพพระอังคาร การต่อสู้กับอุปสรรค อุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ต่อสู้ ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวกล้าหาญของคุณด้วยความมุมานะพยายามที่คุณแบกรับนะคะ ดูเหมือนคุณจะมีภาระปัญหาแบกรับ ด้วยความมืดทุกข์วิตกกังวลเนี่ยค่ะ การแบกรับอุปสรรคต่างๆ ด้วยจิตใจคุณต่อสู้กล้าแกร่งก้าวผ่านอุปสรรคพบกับความสำเร็จมุ่งหวังปรารถนาไว้เนี่ยค่ะ รออยู่ เหมือนในหัวข้อ คุณกำลังจะดึงดูดความสุขใดเข้ามานี่ค่ะ ที่จะเกิดขึ้นความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความ สำเร็จ แต่ดูเหมือนจะยากเหน็ดเหนื่อย แต่คุณก็จะได้พบกันเนี่ยค่ะ ความสุขความสำเร็จ ด้วยตัวคุณ เป็นบุญเป็นกุศล ต่อสู้แข่งขันพบชีวิตใหม่ แต่ใบสรุปเนี่ยก็บอกย้ำซ้ำนะคะ กล้าแกร่งการเผชิญการต่อสู้ด้วยความไม่ประมาทของคุณนะคะ แต่คุณมีความรู้ความสามารถเพียบพร้อมอยู่ในตัวคุณนะคะ มีอาวุธด้วยสติปัญญา เพื่อกล้าแกร่ง เพื่อเผชิญกับอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น ที่คุณกำลังเผชิญอยู่เนี่ยค่ะ พระราหูความมืดมิด ความเศร้าเสียใจทุกอย่างวิตกกังวลที่เกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าจากตัวคุณหรือคนรอบข้างนำมาให้คุณ แล้วคุณก็ต่อสู้นะคะ ด้วยจิตใจด้วยความมานะพยายาม การเข้มแข็งอดทนของคุณ ก้าวผ่านอุปสรรคพบชัยชนะ ความสำเร็จ ความสุขอุดมสมบูรณ์เนี่ยค่ะ ทรัพย์สินเงินทองที่จะเกิดขึ้น ความสุขใด คุณกำลังจะดึงดูดความสุขใดเข้ามาในชีวิตเนี่ยค่ะ ที่คุณปรารถนาเนี่ยค่ะ จะได้มา จะดึงดูดด้วยตัวคุณนะคะ พยายามใบสรุปเนี่ยค่ะ ต่อสู้ การต่อสู้อุปสรรค ใบนี้ดูเหมือนจะ พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ คุณรู้สึกเหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออก รู้จะไปทางซ้ายทางขวา ตัดสินใจไม่ได้ ต้องอาศัยความมั่นใจ เด็ดเดี่ยวมั่นคงมีสติที่คุณคิดคุณจะทำนะคะ ด้วยความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว ด้วยมีสติด้วยนะคะ ตลอดเวลา คุณก็จะพบนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ตัวคุณก็พร้อมด้วยบุญกุศลอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่คุณต้องเผชิญต่อสู้อดทนฝ่าฟันที่อุปสรรคที่เกิดขึ้น แล้วก็ใบสรุปนี้ก็บอกเนี่ยค่ะ คุณก็จะ พบ ความสุขที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ในทุกๆด้านนะคะ ใบนี้พระแม่โพธิ์ศพที่จะเกิดขึ้น ทรัพย์สินเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ สุขสบาย ผู้คนเมตตารักใคร่ ใครเห็นใครก็รัก ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จนะคะ ทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียง ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ